สวัสดีค่ะ ไปดูเขานะคะ ดู เขาถูกหวยแล้วเขามาไหว้นะคะ ถูกกี่ใบคะ ถูกกี่ใบ
ถูกเยอะ 20 ค่ะ
ถูกกันทั่วหน้านะครับ
ถูก20ใบร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ
จ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็20ใบนะครับ
ค่ะ
20ใบนะคะ
หมอหนุ่มจะคาดว่าจะ30
อันนี้คือเป็นการขอพรจาก
ถูกใช่ไหม
พี่เปรี้ยวจี๊ดนะครับผมเป็น FC เนาะ ขอพรให้ลูกสาวพี่เปรี้ยวจี๊ด
ต่อไปเราก็คงจะถูก
โอ้ยายรองก็ 20ใบป้าคำใส
จ้ะ
ยังไม่ถูกเลย
861เนาะ
ค่ะ
ถูกลอตเตอรี่
ลุงพลถูกเยอะไหมคะ ถูกอยู่ครับผม
แต่
6ใบ
6 ใบครับ
ลอตเตอรี่
ถูกเลขไข่ลุง
ค่ะเลขไข่นะคะวันนั้นก็มาถูก
น้องกินน้องอะไรเนี่ย
ไม่จำเองนะคะ ไปเอาตัวใหม่เรื่อยๆ
<laughs>
เลขไข่ลุงอะไร 17 500
เลยนะคะ ไม่จำ
ป้าคำใสนี่ว่า 15 15แล้วก็เป็น
มันคืออย่าง น้อง น้องน้องกินน้องนิวคือน่าจะอ่านแบบจับใจความไม่ได้นะน้องกิน
27 กับ 15 แต่มันก็ไม่ถูกนะคะ
คืนก็เห็น 27ก็ว่า14นะคะ
น้องนิวคืออะไร สวัสดีค่ะพี่ก็ถูกหวย
ว่า
<laughs>
ลุงพล 17เนาะคุณพันนีนะครับผม
44 ซื้อค่ะแต่ไม่ถูก
เออ แต่ว่าไปเซมซีน่ะ17อยู่แต่ว่าไม่ซื้อ
17 โอ้ย
17 17
มันพอแล้วล่ะเราน่ะคงจะไม่ได้ดวงกับ
เนาะไม่ได้ดวงจริงๆเพราะว่า ไปตอนเช้าน่ะไป เสี่ยงเซมซีน่ะได้71
ค่ะ
ก็บอกว่าเอ๊ะมัน21 27นี่นาทำไมมันเป็น 71
ก็อยากจะให้มันถูก กับเมื่อคืนก็เลย ไปว่าแต่27 72
เออ 27นั่นแหละฟาดไปเลยพันคูณพันเลยอ้าวเจ๊ง
เจ๊งค่ะ
งานนี้ป้าคำสายตายลูกเดียวค่ะ
เขาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่นะป้าคำใสอย่าไปซื้ออย่างอื่น
<laughs>
เราคงไม่มีดวงแล้ว
ซื้อก็ไม่ถูกมัน 27ไง
ป้าหลานเราเนี่ยไม่มีดวงกับเขาสักที
อืม ก็อย่างวันนั้นอ่ะที่มันออกเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เป็นอะไรนะ มันออก
ออกเท่าไหร่นะอันนั้นนะตะกี้นี่
เมื่อกี้นี่ก็45 ล่าง
เออ 45แล้วบอกว่า44เอาหมดตัวฟาดเอาหมดตัว 3,000 คูณ 3,000หมด 6,000
ค่ะ
เจ๊งเลยเดี๋ยวนี้เหลือเงินกี่บาท
ไม่มีฮอตเงินที่จะซื้อกับข้าวนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทิพย์วดี
ไม่อยากจะให้มีเลยนะคะวันที่1กับ16นี่หมดตัวทุกทีเลย
ขายของก็ไม่ดี
ค่ะ
บายบายแล้วปู่เอ้ย ไม่ได้ยินแล้วบัดนี้ไม่ได้ยินเลย
เขาซื้อ6116ถ้าเขาซื้อใต้ดินมันก็ได้
เออ ก็
ค่ะได้
ได้ยินบอกเขาบอกว่า15 15 16ก็ไม่เอา
ออก 17
เพราะว่าได้ยิน15เต็มรูหูเลย
ใช่
<laughs>
ว่า
โอ้ย
มานะคะมาถูกข้างล่างเลย
คุณอรุณนี่บอก
<laughs>
คุณอรุณ
เลยเหนื่อยเลย ยืนไม่ติดเลยตอนนี้ยืนไม่ติดนะคะ
งวดหน้าอพสบอก
งวดหน้าแล้วจะไปผูกคอตายไว้ <laughs> ถ้าซื้อ
ติดเหลืองค่ะติดเหลือง
ป้าคำใสนะคะ ค่ะ
โอ้ไม่ติดเหลืองหรอก
ไม่เป็นไรนะคะ
พูดเล่นเฉยๆนะคะ
สู้ต่อไปค่ะ เดี๋ยวก็จะมีนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
เป็นไงบ้างเธอ
ไม่รู้ว่าลูกเขยกับพ่อเฒ่าไปถึงไหนกันนะทุกคน
บ่าวกกอก ด้วยนะคะ
ไปตัดไม้ถึงไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้
ถูก5 ใบ 17
ค่ะ
ไข่ลุง คุณอ้อพี่ชอบหมอลำคู่ขวัญมากแล้วขอบพระคุณค่ะพี่ออยมณีรัตน์
โอ้โห ที่นี่ไข่ลุงพลไงที่ FC
คุณลำดวนกดติดตามให้แล้วขอบพระคุณนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณนิดค่ะ
ก็ได้
ขอบพระคุณคุณมาลัยพร
4 นาที
2 ชั่วโมงแล้วค่ะสวยมากค่ะ
แล้วก็หวยที่ไอ้นกอ่ะ
รัศมี
นกที่พี่แบบหอมไปถ่ายทำอยู่อ่ะ ไปทำคลิปอ่ะ
รัศมี
ค่ะ
รัศมีเป็นอาจารย์มาถูกด้วยค่ะ ตอนที่พี่บอกว่าพี่แทงตัว10 บาทแต่หนูคิดว่ามันบ่ายโมงกว่าแต่พี่แทงทันแต่พี่
ไม่ได้ซื้อ ใช่ นั่นก็ไอเอ็นบอก17โอ้ยซื้อไม่ได้มีเงินอยู่30 บาทเองบอก ไปซื้อเดี๋ยวก็หมดตัวโอ้ย
เงือดหลายบ่สื่อเนาะ
ก็ลุงพล เลขไข่ ใช่เลขไข่ลุงพลอ่ะ
น้องอุ้ย
ไข่ที่ไอรับขวัญลุงพลอ่ะ
4 ใบโอ้ ดีใจด้วยนะคะน้องอุ๋ย
มัน 17อ่ะ
ตรงแบบไม่ขึ้นไม่ลง
เขาถูกกันเต็มเลยที่นี่
ตรง
ไอเราก็ไม่ได้ซื้อนะมันไม่ห้าว ใช่เขากวาดลอตเตอรี่หมดเลยนะลอตเตอรี่เขากวาดหมดเลย17อ่ะไม่มีขายเลยที่นี่ลุงพลก็ถูก
กดให้แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสุริยา ขอบพระคุณนะทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะให้ช่องเรา ถูกหนึ่งใบค่ะกด
แต่พี่มาหอมแกก็ไม่รู้จัก
อ้าว
ให้แล้ว
ดูภูหลวงต่อไป
คุณสมศร
เลขีนกบอก
คุณลำ
ป้าคำใสกี่ใบครับ
<coughs> ยายคำใสหมดตูดค่ะ เกลี้ยงเลยงานนี้
บุญมันมาไม่พร้อมกันบุญมันมาไม่พร้อมกัน
แสดงว่าไม่เชื่อเขา ไปผูกแขนกับเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไป
ผูกอยู่
แต่ก็เห็นเลขอยู่ไหม
ค่อยลืมแล้ว
ลืมแล้วนานเห็นไหมคนจะไม่ถูกมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
มันนานนาน ค่ะเอ้าลุง
เอาไอ้เมื่อคืน
ขนาด
แล้ว <coughs> เมื่อเช้านี้
ก็เด็ก
ตื่นแต่เช้า <coughs> ไปเสี่ยงเซยมซี
ค่ะ
71ก็บอกว่า เอ๊ะ
เขาก็โชคดี
ก็เข้าบวงสรวง27นี่ทำไมจะเป็น
FC เขาโชคดีเยอะเลยนะ
อัน 71ไม่เอาหรอก ก็มาซื้อ27
อืม ครับ
72
ก็บอกอยู่ว่าหวยน่ะ
แทงเข้าไปจน
17เด้อ 17เด้อ
เอ้ย
อ้าวทำไมจอผมดำเฉยๆเลยเนี่ย
อ้าว
โอ้ สงสัยมันหน้ามืดละมั้ง
มันเวียนหัวมัน
<laughs>
หน้ามืดเนาะ
ได้แปลกตาเ
อ๋อ
คุณสมัยได้ตั้ง500 บาท ได้ตั้ง500นะ 417อ่ะ
ถูกรางวัลที่สองให้หน่อยเนาะแต่จะดีใจเนาะ ข้างบนออกเท่าไหร่นะ
คุณคำปอน
ไม่รู้61
เออ61
แล้วทำไมจอผมดำเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันร้อนค่ะ
ไม่ใช่ร้อนครับ ผมเพิ่งขึ้น
เหรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้เหมือนกับว่าท่านปู่หน้ามืดละมั้ง
รับไอ้ใต้ดินอยู่
อย่ามาสูกันเพราะว่าอยากซื้อเอง <laughs> อ๋อ อะไรขนาดนี้เนาะ
แม่ดาก็จะขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ เพื่อที่จะพักเครื่องไปชาร์จแบตเตอรี่เนาะ ขอให้
ถ้าซื้อใต้ดินมันก็ได้
โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปนะคะ
แต่ฝันค่อยฝันนะหูค่อยจะแตกอยู่ที่ท่านบอกว่า15
บอก
15ค่อยก็ไปซื้อ15กวาดมาหมดเลย แต่ออก
มันอยู่ดีจอดำก็หายไปเฉยๆไม่ได้แล้ว
โอ้ย คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสกกอก